สวัสดีค่ะ ต๊อกแต๊กชัญพัฒน์นะคะ กรรมการผู้จัดการนรินทร์เวลเนสคลินิกนะคะ ปัจจุบันนะคะ เรามีกี่สาขาแล้วคะพี่บี
ห้า
ดังๆค่ะดังๆค่ะ
แม่กำลังจะเปิดอีกห้าค่ะ
ถูกต้องค่ะนะคะสำนักงานใหญ่ของเรานะคะ อยู่ที่หมู่บ้านแกรนด์บางกอกบูรวาดถนนรัชดารามอินทรานะคะ สาขา อาร์ ซี เอ ค่ะ ชื่ออายาคลินิก by นรินทร์นะคะ สาขารัชดาภิเษกสิบเจ็ด ค่ะ ชื่อ เอ็ม ดับเบิลยู Wellness by นรินทร์นะคะ สาขาลำลูกกา หกสิบเก้า หรือแถวแถวลำลูกกาคลองสี่นะคะ ชื่อสุกกายะเวลเนสค่ะ และสาขาที่พนมเปญกัมพูชานะคะ ชื่อวีวานารีนนะคะ และอีกหนึ่งสาขาที่กำลังจะเปิดเดือนหน้านะคะ ที่อโศกทาวเวอร์นะคะ เป็นนรีนเฮลท์แอนด์แฮร์นะคะทำเรื่องของผมโดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่รับ <laughs> ไม่ทำค่ะ เสียภาพลักษณ์ บริการของนรีนมีอะไรบ้างนะคะ เราเริ่มตั้งแต่เรื่องของการตรวจสุขภาพค่ะ การตรวจสุขภาพของเราเน้นการดูแลอายุของเซลล์นะคะ ดูว่าจากการใช้ชีวิตที่ผ่านมา สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หรือ หกสิบ ปีของเรานะคะ อายุเซลล์เราเป็นยังไงนะคะ สมวัยไหมนะคะ แล้วก็มีการตรวจเลือดนะคะ เพื่อดูเรื่องของการแพ้ต่างๆ แล้วก็การตรวจระดับภูมิคุ้มกัน เพื่อดูความเสี่ยงโรคมะเร็งด้วยนะคะ หลังจากตรวจสุขภาพแล้วนะคะ โปรแกรมในการฟื้นฟูสุขภาพค่ะ โปรแกรมแรกนะคะ เป็นการเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ป้องกันมะเร็งและรักษาคนที่เป็นมะเร็งไปแล้วนะคะ โปรแกรมที่สองนะคะ ที่เราเชี่ยวชาญมากก็คือเรื่องของเซลล์บำบัดหรือว่าสเต็มเซลล์ เรามาดูกันว่าสเต็มเซลล์เนี่ยช่วยเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือช่วยลดอายุของเซลล์นะคะ ช่วยชะลอวัยทำให้เราไม่ป่วยและไม่แก่นะคะ อย่างที่สองค่ะสำหรับหนุ่มๆนะคะ คนที่ ไม่ค่อยแข็งแรงหรือแข็งแรงแล้วแต่อยากแข็งแรงมากขึ้น เราก็ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศได้อย่างดีเลย พี่ภพสนใจเหรอคะ <laughs> นอกจากนี้นะคะสเต็มเซลล์นะคะยังช่วยฟื้นฟูเรื่องของข้อเข่าเสื่อมจากการเล่นกีฬานะคะ อย่างเคสนี้เนี่ยเป็นชาวเกาหลีเป็นนักกีฬาที่อันดับหนึ่งของเกาหลีเลยนะคะ ก็มีนักกีฬาสกีนะคะ ก็มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม แล้วก็ผ่าตัดมาแล้วสิบครั้ง คุณหมอที่เกาหลีเนี่ยแนะนำเลยว่าให้ผ่าตัดครั้งที่สิบเอ็ด แต่เขาไม่อยากผ่าแล้ว เพราะสิบครั้งแล้วก็ผ่าไปเรื่อยๆตลอดชีวิตนะคะ เขาตัดสินใจมาฉีดสเต็มเซลล์ที่เราแค่หนึ่งคอร์สนะคะ ผ่านไปตอนนี้เนี่ยเจ็ดเดือนเนี่ยอาการของเขาคือดีขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าจากการที่ตื่นมาแล้วเขาปวดเข่าเดินไม่ได้เนี่ย ก็คือเขาสามารถเดินได้โดยที่ไม่มีอาการปวดเนี่ย หกถึงเจ็ด ชั่วโมง แล้วก็อาการปวดของเขาเนี่ยดีขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็เคสนี้เดี๋ยวเดือนหน้ามาฉีดเป็นคอร์สที่สองนะคะ ต่อมาค่ะสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนนะคะ ภูมิเพี้ยนต่างๆเนี่ยสเต็มเซลล์ก็สามารถช่วยฟื้นฟูได้นะคะ แล้วก็เรื่องของโรคเบาหวานนะคะสเต็มเซลล์ไม่ได้รักษาเบาหวานให้หายสเต็มเซลล์ทำให้ตับอ่อนกลับมาทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยฟื้นฟูโรคแทรกซ้อนจากภาวะเบาหวานนะคะถ้าใครได้ยินว่าสเต็มเซลล์รักษาเบาหวานที่นั่นไม่พูดความจริงนะคะต่อมาเรื่องของ stroke เส้นเส้นเลือดสมองแตกตีบนะคะหรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างเคสนี้เป็นชาวมาเลเซียนะคะก็ตอนที่มาที่เราเนี่ยก็คือเขาเป็น stroke มาแล้วสองปีด้านซ้ายอ่อนแรงนะคะเดินไม่ได้พูดไม่ได้กินอาหารไม่ได้เคสนี้รักษากับเราไปสองคอร์สนะคะผ่านไปหนึ่งปีนะคะสิ่งที่ประทับใจมากเลยก็คือเขานอนอยู่ในห้องแล้วแท็กเดินเข้าไป จากที่เขาพูดไม่ได้นะคะคำแรกที่เขาพูดออกมาก็คือเขาเรียกคำว่าแท็ก แล้วก็กวักมือให้แท็กเข้าไปจับมือแล้วบอกว่าขอบคุณ ที่ทำให้เขาดีขึ้นนะคะ ทุกวันนี้ก็กินอาหารอ่อนได้นั่งรถเข็นได้แล้วก็สามารถด่าลูกได้แล้วนะคะ ต่อมานะคะตอนนี้ที่เราทำเยอะมากๆเลยก็คือเรื่องของเด็กสมาธิสั้นนะคะสเต็มเซลล์เนี่ยไปช่วยสร้างสารสื่อประสาททำให้เด็กมีสมาธิในการเรียนมากขึ้นแล้วก็ลดการใช้ยาของแพทย์แผนปัจจุบันนะคะนอกจากนี้เรายังมีโปรแกรมวิตามินนะคะทั้งแบบทานที่เราออกแบบมาให้เฉพาะบุคคลนะคะแล้วก็วิตามินแบบดริปเหมือนเราไปนอนให้น้ำเกลือก็มีตั้งแต่การล้างสารพิษแล้วก็ที่เหมาะกับสมาชิกที่นี่น่าจะเป็นการล้างฟื้นฟูตับนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องของสมองนะคะช่วยลดไขมันในเลือดลดไขมันเกาะตับนะคะ ต่อมาค่ะขอ looking for นะคะตอนนี้เราต้องการขยายสาขาเข้าโรงพยาบาลนะคะ looking for คุณนพณรงค์เดชผู้บริหารโรงพยาบาลนวเวชหรือว่าคุณหมอสุรเชษฐ์สุภานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลนวเวชค่ะ สำหรับคำพูดเปิดบทสนทนานะคะถามเพื่อนๆเลยนะคะว่าที่คลินิกหรือที่โรงพยาบาลของเราเนี่ยมีบริการเกี่ยวกับ wellness หรือสเต็มเซลล์หรือยังนะคะถ้ายังไม่มีเนี่ยช่วยเชียร์เลยว่าเรามีเพื่อนทำคลินิกเรื่องของสเต็มเซลล์อยู่แล้วก็มีประสบการณ์มากกว่าสิบห้าปีกำลังมองหา partner เพื่อขยายสาขานะคะทำนัดให้เลยค่ะให้นัดเข้ามาพูดคุยหรือทำความรู้จักวันอังคารช่วงบ่ายนี้ได้เลยไหมนะคะคำพูดที่ได้ยินนะคะแล้วก็ สามารถแนะนำให้แท็กได้ก็คือเขากำลังมองหาเทคโนโลยีใหม่ๆหรือ partner ใหม่ๆในการ ขยายธุรกิจนะคะความเข้าใจผิดทำไมคุณต้องทำธุรกิจร่วมกับนารีนอย่างที่บอกว่าเรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะมีประสบการณ์มากกว่าสิบห้าปีแล้วก็มีสาขามากกว่าห้าสาขานะคะแล้วก็มีลูกค้า วี ไอ พี ต่างๆมากมาย
ตบมือให้คุณแต๊กนะครับ เดี๋ยวเราทำความรู้จัก
ค่ะ